ทุกวันนี้ก็ต้องเล่นโซเชียลกันไม่รู้กี่ตัวแล้วเยอะแยะไปหมด ล่าสุดก็ยังมีมาเพิ่มอีกตัวก็คือ Threads จาก Mark Zuckerberg แห่ง Meta ที่ว่ากันว่าเหมือน Twitter ของ Elon Musk มาก ๆ ว่าแต่แล้วมันจะเหมือนหรือมันจะต่างกันขนาดไหน แล้วการกระทำแต่ละอย่างเขาจะเรียกว่าอะไร แล้วมันจะน่าสนใจจริงไหมถึงขนาดที่จะมาแทน Twitter ได้เลยจริง ๆ หรือตามมาดูกันเลยค่ะว่า Meta ออกหมัดนี้มาใครจะเป็นฝ่ายครองแชมป์ สวัสดีค่ะพบกันใน IT24Hrs กับเอิญ Panraphee ตอนนี้สมรภูมิโซเชียลมีเดียเรียกได้ว่าเดือดปุดๆ เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กก็เพิ่งจะโดนอีลอน มัสก์ท้าต่อย
ต่อยมวยปล้ำกันป่าวอะ
ซึ่งเรื่องแซวเล่นขำๆเนี้ยจุดเริ่มต้นก็เกิดมาจากข่าวการพัฒนาแอป Threads ของ Meta นี่แหละค่ะ ซึ่ง Threads ก็คือแอปโซเชียลมีเดียตัวใหม่ของ Meta ที่เปิดให้ใช้งานอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ให้เราโพสต์ข้อความ รูปภาพ วิดีโอ แล้วก็ตามดูและพูดคุยกับคนที่เล่น Threads ด้วยกันอยู่ได้ การใช้งานเนี่ยก็คล้ายกับ Twitter มาก ๆ ค่ะ ซึ่งพอแอปเปิดให้โหลดได้แค่ 16 ชั่วโมงเท่านั้น ก็มีจำนวนผู้ใช้งานมากถึง 16 ล้านคนเลยทีเดียว เหตุผลที่ได้รับความสนใจอย่างมากแล้วก็รวดเร็วเนี่ย อย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าแอป Threads เนี่ยมันเชื่อมกันกับ IG ซึ่ง IG ก็มีคนใช้จำนวนมากอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็สามารถใช้บัญชี IG ของเราเนี่ยล็อกอินเข้าใช้ Threads ได้เลย ก็เลยทำให้กำแพงในการเริ่มต้นใช้งานเนี่ยมันแทบจะไม่มี หรือไม่ก็อาจจะเพราะว่าคนอาจจะเริ่มเบื่อเบื่อกับความเปลี่ยนไปเปลี่ยนมารายวันของ Twitter ก็เป็นได้ แต่อย่างไรก็ตาม เอิญก็ใช้ Threads แล้วนะคะ มีใครเริ่มต้นใช้กันแล้วบ้าง ลองเข้าไปพูดคุยกันได้นะคะ ID ของเอิญก็คือ @Panraphee ซึ่งจะว่าไปหน้าตาของ Threads เนี่ยมันก็เหมือนกับ Twitter เอามาก ๆ เลยจริงไหมคะ แล้วจะมีตรงไหนเหมือนหรือต่างกันบ้างล่ะ เรามีตารางสรุปเปรียบเทียบให้ดูเลย ถึงแม้ว่า Threads จะโพสต์ข้อความและก็คลิปได้ยาวกว่า Twitter สำหรับผู้ที่ใช้งานฟรี แต่ฟีเจอร์ที่เด่นสุดๆ อย่าง Hashtag อันเนี้ย Threads ยังไม่มีให้เล่นนะคะ และก็ไม่มี Direct Message ซึ่งก็คาดว่าอนาคตก็อาจจะมีตามมาค่ะ แล้วเวลาที่เราทำอะไรต่างๆ บนแอป Threads เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรกันบ้าง อย่างเวลาเราพิมพ์ข้อความแล้วก็โพสต์ไปใน Twitter เขาก็เรียกว่าทวีตใช่ไหมคะ ส่วนแอป Threads เขาก็เรียกว่าโพสต์เลยค่ะ เรียกว่าโพสต์ตรงๆเลยนี่แหละ ส่วนคำอื่นก็ตรงเหมือนกันนะคะ เช่น reply ก็คือตอบคนที่เขาโพสต์ไว้ แล้วก็ repost ก็คือการแชร์โพสต์คนอื่นมายังโปรไฟล์ของตัวเอง ไม่ได้มีคำเฉพาะอะไรค่ะ ไม่เหมือนกับ Twitter ที่จะเรียกอาการนี้ว่า retweet นะคะ และการสนทนาที่อาจจะมาจากผู้เขียนคนเดียว หรือว่ามีผู้ใช้คนอื่นเข้ามาร่วมคุยด้วย อันนี้เรียกว่า thread ค่ะ แล้วพอมันเหมือนกันมากๆขนาดนี้ Twitter ก็ไม่พอใจเอามาก ๆ เลยแหละ โดยทนายความของ Twitter ได้ทำจดหมายถึง Mark Zuckerberg ไปแล้วนะคะ โดยกล่าวหาว่าบริษัท Meta ตั้งใจและดำเนินการอย่างมีแผนขั้นตอน เพื่อละเมิดข้อมูลความลับและทรัพย์สินทางปัญญาของ Twitter ด้วยการจ้างอดีตพนักงาน Twitter หลายสิบคนที่มีข้อมูลความลับที่สำคัญของบริษัท แล้วต่อมาแอนดี้สโตนผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรของ Meta ก็ได้ชี้แจงว่าข้อกล่าวหานี้ไม่มีมูล เพราะไม่มีอดีตพนักงาน Twitter ในทีมพัฒนาของ Threads เลยแม้แต่คนเดียว และในวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมา Elon Musk ก็ได้ทวีตแสดงความเห็นต่อข่าวนี้สั้นๆว่า การแข่งขันเป็นเรื่องที่ดี แต่การโกงนั้นไม่ถูกต้อง ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะว่า Threads จะสามารถมาแย่งผู้ใช้จาก Twitter ได้หรือไม่ แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีหลายคนเริ่มพูดแล้วว่า ลองใช้ Threads ได้แป๊บๆ สุดท้ายก็กลับไปใช้ Twitter เหมือนเดิม ต้องดูกันยาวๆค่ะว่าแล้วจะมีฟีเจอร์อะไรมาเพิ่มไหม แล้ว Twitter จะตอบโต้ยังไงกันต่อ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ